สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง Industrial Robot นะครับ โดยผมนายณัฐนนท์ เรืองเดชครับ
ผมนายณัชพล สืบสมบัติครับ
ผมนายจอมิกร เหลืองอ่อนครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงองค์ประกอบต่างๆของ Industrial Robot นะครับ นี่คือรายชื่อสมาชิกกลุ่มนะครับ โดยคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อการศึกษา วิชา Lab ME2 หัวข้อ Industrial Robot เริ่มแรกเลยนะครับ เราไปทำความรู้จักกับหุ่นยนต์อุตสาหกรรมก่อน หุ่นยนต์อุตสาหกรรมหรือว่า Industrial Robot คือเครื่องจักรกลที่ถูกใช้งานในกระบวนการต่างๆของอุตสาหกรรม มีทั้งขนาดเล็กและใหญ่ ควบคุมด้วยมนุษย์ และอัตโนมัติ โดยในยุคนี้ได้มีการนำหุ่นยนต์มาแทนที่มนุษย์ เพราะทั้งประหยัดค่าแรงและเวลาอีกทั้งยังมีความเที่ยงตรงที่สูงอีกด้วย ส่วนประกอบของ Industrial Robot นะครับ ได้แก่ ตัวที่เราใช้จะเป็นหุ่นยนต์อุตสาหกรรม ABB IRB 120 นะครับ โดยจะมีลักษณะการหมุนทั้ง 6 แกนของหุ่นยนต์ดังนี้นะครับ แกนที่ 1 แกนที่ 2 แกนที่ 3 แกนที่ 4 แกนที่ 5 และแกนที่ 6 ตู้ควบคุมหุ่นยนต์ IRC 5 Compact นะครับ โดยจะประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ ดังนี้นะครับ สายไฟ 220 โวลต์ ต่อเข้าที่ connector นะครับ สายไฟที่เชื่อมกับหุ่นยนต์นะครับ actuator นะครับ แล้วก็สายไฟที่เชื่อมกับหุ่นยนต์เพื่อส่งข้อมูลกลับมาครับ หรือว่าเซนเซอร์นะครับ แล้วก็สวิตช์เปิดปิดนะครับ ใช้สั่งงานครับ จากนั้นเรามาทำความรู้จักกับปุ่มบนตู้ควบคุมทางด้านขวานะครับ ปุ่มสีแดงนะครับ ปุ่ม emergency นะครับ ใช้สั่งการหยุดเมื่อเกิดอันตราย ปุ่มข้างล่าง emergency นะครับ เป็นปุ่มที่บอกสถานะมอเตอร์นะครับ โดยถ้าเกิดไฟสีกดแล้วกดไฟสีขาวขึ้นหมายความว่าหุ่นยนต์พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ปุ่มสีฟ้านะครับ เป็นปุ่มปลดหุ่นยนต์นะครับ ไว้ปลดล็อกหุ่นยนต์นะครับ ปุ่มที่สามารถบิดได้นะครับ เป็นปุ่มปรับโหมดของหุ่นยนต์นะครับ โดยบิดทางซ้ายนะครับ จะเป็นการปรับ auto นะครับ และปุ่มทางขวานะครับ จะเป็นการปรับ manual นะครับ โดย manual ใช้ทำการตั้งค่าต่างๆของหุ่นยนต์นะครับ ส่วน auto ก็คือให้หุ่นยนต์ทำงานอัตโนมัตินะครับ ปุ่มหุ่นยนต์นะครับ หรือว่า Teach Pendant นะครับ เอาไว้ปรับค่าต่างๆ หรือว่าทำการจ็อกกิ้งหุ่นยนต์นะครับ การถือ Teach Pendant ที่ถูกวิธีนะครับ นำมือซ้ายสอดเข้าไปข้างหลัง Teach Pendant นะครับ เพื่อกดปุ่ม Enabling Device นะครับ ข้อควรระวังในการกดปุ่ม Enabling Device นะครับ ก็คืออย่ากดปุ่มแรงเกินไปครับ ไม่งั้นระบบจะหยุดทำงานเพื่อป้องกันอันตรายได้นะครับ Enabling Device ด้วยแรงที่เหมาะสมนะครับ ระบบจะพร้อมทำงาน ไฟมอเตอร์ที่ตัวควบคุมจะกระพริบเป็นสีขาว ถ้าหากเป็นโหมด manual จะเป็นไฟสีขาวกระพริบ แต่ถ้าหากเราปรับเป็นโหมด automatic นะครับ ไฟมันจะเป็นสีขาวค้างไว้นะครับ มาเข้าสู่วิธีการจ็อกกิ้งหุ่นยนต์นะครับ วิธีการจ็อกกิ้งคืออะไร ก็คือการบังคับหุ่นยนต์ให้ไปตามทิศที่เรากำหนด โดยใช้ Teach Pendant ในการควบคุมนะครับ การนะครับ สามารถทำได้โดยการใช้จอยสติ๊กที่ด้านขวาของตัวเครื่อง Teach Pendant ในการปรับทิศทางการเคลื่อนที่นะครับ โดยจอยสติ๊กสามารถขยับได้ทั้งหมด 3 แกน ได้แก่ ขึ้นลง ซ้ายขวา แล้วก็หมุนนะครับ การทำการจ็อกกิ้งให้ปรับเข้าสู่โหมด manual จากนั้นกดปุ่ม Enabling Device เพื่อเริ่มระบบนะหน้า Teach Pendant นะครับ กดปุ่มที่บนซ้ายหรือว่าปุ่มเมนูครับ เลือกจ็อกกิ้งหน้า Teach Pendant นะครับ กดปุ่มที่บนซ้ายหรือว่าปุ่มเมนูครับ เลือกจ็อกกิ้งนะครับ จากนั้นก็จะเข้าสู่โหมดจ็อกกิ้งดังรูปครับต่างโหมดจ็อกกิ้งจะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถใช้เพื่อตั้งค่าการจ็อกกิ้งในรูปแบบต่างๆ ได้นะครับ โดยความหมายของแต่ละตัวนะครับ Mechanical Unit ก็คือชื่อหุ่นยนต์นะครับ Motion Mode นะครับก็คือการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็ Tool นะครับก็คือเครื่องมือที่ปลายแขนหุ่นยนต์นะครับ Work Object หรือก็คือโต๊ะทำงานนะครับ Payload หรือว่าน้ำหนักนะครับ จากนั้นไปที่ด้านขวานะครับ Position ก็คือตำแหน่งหุ่นยนต์นะครับ ส่วน Joystick Direction ก็คือตำแหน่งการจ็อกกิ้งของหุ่นยนต์นะครับ ที่ Joystick เราสามารถตั้งค่าความเร็วการจ็อกกิ้งได้จากการเลือกที่ Incremental Jogging ครับตามรูปนะครับ จากนั้นก็จะมีมาให้เลือกนะครับ โดยจะแบ่งเป็นระดับขั้นได้แก่ small medium large นะครับ โดยกด small นะครับ เพื่อที่หุ่นยนต์จะเคลื่อนที่ครั้งละ 0.05 มิลลิเมตรนะครับ กดที่ medium นะครับ หุ่นยนต์จะเคลื่อนที่ครั้งละ 1 มิลลิเมตรนะครับ กดที่ large นะครับ หุ่นยนต์จะเริ่มเคลื่อนที่ครั้งละ 5 มิลลิเมตรนะครับ โดยเป็นจังหวะ ตามที่กำหนดไว้นะครับ เรายังสามารถปรับความเร็วการจ็อกกิ้งเป็นแบบสัดส่วนได้ด้วยนะครับ ที่อยู่ที่ด้านซ้ายของ detail นะครับ เราสามารถจ็อกกิ้งโดยการปรับเปอร์เซ็นต์ลดเพิ่มได้นะครับ โดยการลดเปอร์เซ็นต์ก็หมายถึงลดความเร็ว การเพิ่มเปอร์เซ็นต์ก็หมายถึงการเพิ่มความเร็วนะครับ การจ็อกกิ้งในแบบต่างๆนะครับ เริ่มจากการจ็อกกิ้งตามจอยของหุ่นยนต์นะครับ หรือว่าตามแกนข้อหมุนนะครับ กดปุ่มที่ Teach Pendant ตามรูปเลยครับ เพื่อให้แสดงการควบคุมในแกนนั้นๆนะครับได้ว่าเมื่อกดไปแล้วนะครับ Joystick Direction นะครับ จะเปลี่ยนจาก XYZ เป็น 213 นะครับ ซึ่งแสดงการหมุนของแกนนั้นๆนะครับ โดยที่เรากำหนดนะครับ ซ้ายขวาจะเลื่อนแกนที่1นะครับ ขึ้นลงจะเลื่อนแกนที่2ครับ ส่วนหมุนจะเป็นการเลื่อนแกนที่3นะครับ และเรายังสามารถกดปุ่มนี้อีกครั้งได้นะครับ เพื่อเลื่อนเป็นแกนที่ 4 5 6 นะครับ มาดูการจ็อกกิ้งตามแกน coordinate ของ x y z นะครับ หรือว่าเชิงเส้นนะครับ กดปุ่มตามรูปเพื่อแสดงการควบคุมในแกน coordinate นะครับ โดย joystick direction จะเปลี่ยนเป็น x y z นะครับ กดปุ่มล่างขวาเพื่อเช็คสถานะของหุ่นยนต์ในการจ็อกกิ้งนะครับ กดปุ่มจะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับ กดปุ่มตามรูปเพื่อโชว์ detail นะครับ โดยจะขึ้น coordinate ทั้งหมด 4 แบบนะครับ ได้แก่ coordinate ของโลก ของหุ่นยนต์ ของ tool หรือว่าปลายแขนหุ่นยนต์ และของ work object หรือว่าโต๊ะงานที่เราสนใจนะครับ โดย World Coordinate และ Robot Coordinate 2 Coordinate นี้จะคล้ายกันนะครับ โดยที่จุดเริ่มต้นจะอยู่ที่ตัวหุ่นยนต์ แกน x จะวิ่งเข้าหาตัวเรา แกน y จะวิ่งออกทางด้านข้าง และแกน z พุ่งลงนะครับ สังเกตได้จากตรง joystick direction นะครับ แกน x ปรับ joystick ขึ้นลง แกน y ปรับ joystick ซ้ายขวา แกน z ปรับ joystick ให้หมุน มาดูกันที่ Tool Coordinate นะครับ Coordinate นี้หุ่นยนต์จะเคลื่อนที่ตามแกน x y z ของปลายแขนหุ่นยนต์ โดยแกน x ก็จะขยับตามแกน x ของ Tool แกน y ก็จะขยับตามแกน y ของ Tool และแกน z ก็จะพุ่งตามแกน z ของ Tool นะครับ โดยแกน x เนี่ยครับให้ปรับจอยสติ๊กขึ้นลง แกน y ให้ปรับจอยสติ๊กไปซ้ายขวา แกน z ปรับจอยสติ๊กหมุนนะครับตาม joystick direction นะครับ Work Object Coordinate นะครับ Coordinate นี้หุ่นยนต์จำเป็นที่จะต้องสร้าง Object ไว้ก่อนนะครับ เช่นโต๊ะนะครับ โดยวิธีการนะครับ ก็สามารถดูได้ตามรูปนะครับ แล้วเราก็จะพูดถึงต่อไปในการตั้งค่านะครับ เราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ก็เลือก Object Coordinate นะครับ โดยที่การเคลื่อนที่ในแกน x ก็จะเป็นแกน x ของโต๊ะ แกน y ก็จะเป็นแกน y ของโต๊ะ และแกน z ก็จะพุ่งเป็นแกน z ของโต๊ะนะครับ หรือก็คือพุ่งออกจากงานนะ นะครับ เราจะพูดถึงการตั้งค่าหุ่นยนต์และคำสั่งหุ่นยนต์นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายจมิกร เหลืองอ่อน ผมจะมาอธิบายการตั้งค่าต่างๆของหุ่นยนต์นะครับ เริ่มจากการตั้งค่า Tool หรือแขนหุ่นยนต์ จำเป็นต้องกำหนดว่าใช้อุปกรณ์อะไร โดยการใช้ Tool ต้องกำหนดจุดอ้างอิงด้วย โดยวิธีใช้ Mark เป็นจุดอ้างอิง ค่า Default ที่เราเลือกไว้ก็คือ 4 จุด วิธีการสร้างจุด ให้ไปที่เมนู Program Data กด Show Data New จากนั้นก็ตั้งชื่อ Tool จากนั้นเราก็สามารถไปที่ Initial Value เพื่อตั้งค่าอื่นๆ เช่น ค่า Mass ค่า Center of Gravity การกำหนดค่า Mass หรือว่ามวล กดปุ่มตัวเลขด้านขวาโดยตั้งค่าตามน้ำหนักของ Tool เป็นหน่วยกิโลกรัม ยิ่งค่าตรงกับ Tool จะยิ่งได้การทำงานที่มีประสิทธิภาพ ค่า Center of Gravity ให้เลือกที่ X Y Z จากนั้นกรอกค่าให้เหมาะสม โดยค่า Center of Gravity ก็คือค่าจุดศูนย์ถ่วงของ Tool การกำหนดระยะปลายแขน ให้ไปที่ปุ่ม Edit แล้วเลือก Define จากนั้นเลือก Method โดยค่าที่สามารถใช้ TCP Default ได้เลย จากนั้นเลือก Number of Point ที่ 4 ซึ่งเป็นการกำหนด 4 ตำแหน่ง ทั้งนี้การเลือก Tool แบบต่างๆ โดย Tool TCP เป็นแกนหมุนที่ไม่แตกต่างกัน TCP Z แกน XZ ไม่แตกต่างกัน และ TCP and ZX แกน XZ จะแตกต่างกัน จากนั้นเคลื่อนปลายแขนไปยังจุดอ้างอิงต่างๆ โดยเริ่มจากจุดที่วางหมุดไว้แล้ว ขยับแขนไปตามตำแหน่งต่างๆ โดยทุกครั้งให้ point ที่จุด 1-4 ตามตำแหน่ง หลังจากนั้นให้กด Modify Position เพื่อให้หุ่นยนต์จดจำ แล้วจึงกดโอเค จากคลิป ใช้ไขควงเป็นจุดอ้างอิง หลังจากนั้นกด Point 1 กด Modify เพื่อให้หุ่นยนต์จดจำค่า จากนั้นก็ทำท่าทางใหม่ ให้ไปที่ Point 2 เราก็กลับไปที่จุดอ้างอิง กด Modify Position เพื่อตั้งค่าเป็นจุดที่ 2 ทำแบบเดียวกันในจุดที่ 3 และจุดที่ 4 หลังจากนั้นตั้งค่าทั้ง 4 ค่าแล้ว ระบบจะบอกตำแหน่งและค่าความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ให้กดโอเค Tool ที่เราตั้งค่าก็พร้อมใช้งาน การตั้งค่าอีกโหมดหนึ่ง ได้แก่โหมด Work Object โดยหลักการสร้าง Work Object คือ ไปที่เมนู เลือก Program Data Work Object Data กด Show Data เลือก New เพื่อตั้งค่าใหม่ กำหนดชื่อ Object ที่ต้องการ ตั้งชื่อให้เรียบร้อย โดยตัวอย่างใช้การตั้งชื่อว่า table _a กำหนดค่าต่างๆที่ default เพื่อใช้ค่าที่กำหนดมา แล้วกดโอเค มาตั้งค่า Work Object ที่เราสร้าง โดยกด Edit Define ตั้งค่า Method โดยใช้ 3 Point กำหนด Object ที่ทำงานโดยกำหนด X เป็นด้านซ้ายขวาของงาน Y เป็นด้านบนล่าง และ Z จะทำการขึ้นลง การกำหนดจุด x1 x2 y2 เป็นไปตามรูป โดยจุด x1 และ x2 จะอยู่ในระนาบแกน x และ y1 จะอยู่ในระนาบแกน y เหนือจุด x1 วิธีการทำไปที่จุด x1 y1 โดยการบังคับแขนหุ่นยนต์ไปนะครับ แล้วก็ไปที่จุด x2 y2 เช่นกันนะครับ โดยหลังจากกำหนดเสร็จให้กด modify position แล้วกดโอเค หลังจากการตั้งค่าเสร็จ ย้อนกลับไปเลือกการจ็อกกิ้งแบบ Work Object เลือก Work Object เป็น Table A ที่กำหนดค่าไปเมื่อสักครู่ หลังจากนั้นการบังคับจอยสติ๊กด้านต่างๆ ก็จะเป็นไปตามที่เรากำหนดไว้เมื่อครู่ จากคลิปจะเห็นได้ว่าการเคลื่อนที่จอยสติ๊กจะเป็นไปตามจุดต่างๆที่เราอ้างอิงไว้ ซึ่งสามารถนำมาใช้กับ tool ปากกาเพื่อเขียนตัวอักษรได้
สวัสดีครับ ผมนายรัชพล สุดสมบัติ ผมจะมาอธิบายการเขียนโปรแกรมหุ่นยนต์นะครับ เริ่มจากเข้าหน้าเมนู เลือกที่โปรแกรม Editor เลือก Prop 1 กดที่โมดูล เลือก Main Module เพื่อเข้าไปเขียนโปรแกรมต่างๆ ที่ Main Module และเขียนโปรแกรม Main หน้าต่างเขียนโปรแกรมต่างๆ มีดังนี้ ด้านซ้ายบนเป็นชื่อโปรแกรมในที่นี้ชื่อโปรแกรม Main Move J คือคำสั่ง P Home คือตำแหน่ง V 100 คือความเร็ว C คือระยะ Zone และ Tool คือชื่อ Tool ที่ใช้งาน หากเราต้องการลบคำสั่งให้กดที่ Edit อยู่บริเวณด้านล่างหน้าต่างขวาจะขึ้นมาให้เลือก Delete จะเป็นการ Delete บรรทัดคำสั่งทีละบรรทัด เรายังสามารถเลือกบรรทัดคำสั่งได้ด้วยปุ่ม Debug เมื่อเรากดจะขึ้นหน้าต่างมาให้เลือก โดยปุ่ม PP to Main จะเลือกบรรทัด Main หรือบรรทัดแรกสุด ส่วน PP to Cursor จะชี้ตรงโปรแกรมคำสั่งที่เราเลือก โดยเราจะสาธิตวิธีการเขียนโปรแกรมให้หุ่นยนต์เขียนตัวอักษร เริ่มจากทำการจ็อกกิ้งหุ่นยนต์มาจุดเริ่มต้น จากนั้นไปที่โปรแกรม Editor เลือกโปรแกรม Main แล้วทำการเขียนคำสั่งลงไป การเพิ่มคำสั่งให้ไปที่ Add Instruction เพิ่มคำสั่งที่ต้องการ เช่น move j ระบบขึ้นหน้าจอว่าต้องการใส่ไว้บนหรือล่าง หากต้องการใส่ไว้ข้างล่างคำสั่งอื่นกด below หากต้องการใส่ไว้ข้างบน กด above เมื่อตั้งคำสั่งระบบจะทำการตั้งชื่ออัตโนมัติ โดยบวกเพิ่มทีละ10 เราสามารถเข้าไปตั้งชื่อใหม่ได้ โดยการดับเบิลคลิกที่ชื่อจุด จะมีหน้าต่างการตั้งชื่อขึ้นมาให้เราทำการตั้งชื่อที่ต้องการ การตั้งค่าอื่นๆ เช่น v ในการทดลอง ให้ใช้เท่ากับ 100 เท่านั้น ค่า c เท่ากับ 10 โดยยิ่งค่า c น้อยจะยิ่งแม่นยำมาก แต่ถ้าค่า c มากจะทำให้การเคลื่อนที่ได้ smooth แต่ค่าความแม่นยำจะลดต่ำลง จากนั้นทำการจ็อกกิ้งหุ่นยนต์มาพื้นที่จุดต่อไป จากนั้นเขียนคำสั่งจุดใหม่ โดยการใช้คำสั่ง move L เพื่อคำสั่งที่เป็นเส้นตรง โดยระบบจะตั้งชื่อให้ เซตค่าตามเดิม จากนั้นจ็อกกิ้งไปจุดต่อไปเรื่อยๆ โดยทุกครั้งที่ถึงจุดที่ต้องการก็ใช้คำสั่ง move L ใหม่ จากในคลิปทุกครั้งที่มีการจ็อกกิ้งไปจุดใหม่ จะสร้างคำสั่งใหม่ขึ้นมาทุกครั้ง แม้กระทั่งการยกขึ้นยกลง หลักการก็คือใช้คำสั่ง move L point จุดไปเรื่อยๆ ยกเว้นจุดแรกที่ใช้คำสั่ง move J เพื่อให้หุ่นยนต์สร้างจุดได้อิสระ หลังจากนั้นใช้ move L เพื่อคำสั่งที่เป็นเส้นตรง และยังมีการยกขึ้นยกลงในแกน Z อีกด้วย หลังจากได้พื้นที่ต้องการทั้งหมดดังรูป จะเริ่มทดสอบการรันคำสั่งโดยการกด debug เลือก pp to main เพื่อย้อนกลับไปในบรรทัดเริ่มต้น การเริ่มให้หุ่นยนต์ทำงานกดปุ่ม Enable Device ที่ Dependent เพื่อเริ่มการทำงาน อย่าลืมว่า ห้ามกดแรงเกินไปเพื่อไม่ให้มันหยุดทำงาน กดปุ่ม Play ที่ Teach Pendant ระบบก็จะทำงานหุ่นยนต์ก็จะขยับรูทไปตามตำแหน่งต่างๆที่เราตั้งค่าไว้ซ้ำๆ อีกวิธีการก็คือวิธีการ Automatic การตั้งค่าโหมด Automatic ให้ไปที่ Controller ปรับปุ่มโหมดไปด้านซ้าย เพื่อเข้าสู่โหมดอัตโนมัติ ยืนยันโหมดที่ Pendant กดปุ่ม Motor On ให้ไฟสีเขียวขึ้นค้าง กดปุ่ม Play ที่ Pendant เพื่อให้ระบบทำงานอัตโนมัติ โดยมันจะทำซ้ำๆ เพิ่มเติม ค่า c จะส่งผลต่อความโค้งของตัวอักษรดังรูป ค่า c ที่ 10 จะมีความโค้งงอไม่ละเอียดเท่าค่า c เท่ากับ 1 โดยทุกครั้งที่จะปรับค่าให้กลับมาเป็นโหมดแมนนวลก่อนทุกครั้งเสมอ ทั้งนี้คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นการเรียนรู้ของวิชาแล็บเครื่องกล 2 เรื่อง Induction Robot หากเกิดข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัย ขอขอบคุณอาจารย์กิติพงษ์ เยาววาจา และภาพและคลิปจากกราฟ ขอขอบคุณที่รับชมวันนี้ ผมและกลุ่มต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ